มื้อเช้าของเราค่ะวันนี้นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเก่งก็จะใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าใครจะใช้เนยก็ได้นะ ใช้เนยก็ได้ แต่วันนี้เราอยากใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็ไข่เนี่ยจะใช้ไข่2ฟอง แล้วก็ใส่นมจืดอะไรก็ได้ค่ะ ใส่ไป1ช้อน 1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ เต็มๆแล้วก็ ใส่ซอสไปนิดนึง แล้วก็คนๆให้เข้ากัน แต่นี้ตอนคนไข่เนี่ยเราไม่ต้องตีแรงนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้อากาศเนี่ยเข้าไปในไข่ เราแค่คนเบาๆค่ะ คนเบาๆ ไม่ต้องตีแรง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนไข่เจียวนะคะ เราก็ตีไข่พอประมาณนะคะ เบาๆ ให้นมกับไข่และซอสเนี่ยเข้ากัน คนๆๆเบาๆนะคะ เฉยๆ ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเก่งก็จะเอาไข่มาใส่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะใส่ แครอทใส่ต้นหอมซอยอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ คนเบาๆแบบนี้นะคะ ให้นมกับไข่เข้ากัน แล้วเดี๋ยวก็จะเทใส่ในกระทะเลยค่ะ อันนี้ก็พยายามให้น้ำมันเนี่ยมันไปทั่วๆกระทะนะคะ ก็เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ กระดกกระทะให้น้ำมันไปทั่วๆร้อนทั่วๆ นี่ค่ะ ได้ที่แล้วก็เทลงไปได้เลยค่ะอ๋อไฟที่ใช้นี้จะเป็นไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันจะสุกเร็วนะคะ เพราะไข่สุกเร็วเนี่ยมันจะเหมือนไข่เจียว เห็นไหมขอบ ตรงขอบไข่รอบๆเนี่ยเริ่มเป็นสีขาว แล้วก็ใช้ ตะหลิวใช้ไม้พายอะไรก็ได้ค่อยๆค่อยๆขยับ ค่อยๆเหมือนกับ ใช้กวาดไข่ คอยตะล่อมตะล่อมไข่ค่ะ ไปทางข้างใน ไปทางซ้าย ไปทางขวา เพื่อให้ไข่ที่ยังไม่สุกเนี่ย เขาจะได้ไหลลงมาแทนที่เนี่ยค่ะ ไปตะล่อมไปทางซ้าย ไปทางขวาให้เข้ามาตรงกลางนะคะ ถ้าเราอยากจะใส่ต้นหอมซอยหรือแครอทซอยนะคะ เราก็เอามาโรยๆบนไข่ตอนที่เราตะล่อมไข่อะค่ะ มาโรยๆๆเพื่อให้สวยงามเพื่อให้หอมด้วยนะคะ ตอนนี้เก่งก็พยายามให้เขาสุกให้ทั่วนิดนึงนะคะ เนี่ยไข่จะนุ่มมากเลยค่ะ เพราะว่านมที่เราใส่ลงไปเนี่ยทำให้ไข่นุ่มนะคะ อันนี้ก็ตะล่อมตะล่อมให้สุกทั่วๆนิดนึง ให้เขาสุกนิดนึง เพราะวันนี้เราจะทานกับอาหารเป็นอาหารเช้านะคะ เริ่มได้ที่แล้ว กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ และใครจะทานกับซอสมะเขือเทศหรือพริกไทยกับแม็กกี้อะไรได้หมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็มาจัดใส่จานเลยนะคะ มีขนมปังฟักทองลูกเกด2แผ่นนะคะ เนี่ยค่อยๆใส่จาน อันนี้มื้อเช้าที่มีประโยชน์มาก <laughs> มีโปรตีนพร้อมนะเรียบร้อยค่ะ สวยงามน่าทานไหมเอ่ย ยังไม่เสร็จนะคะ ยังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะ อะไรเอ่ยนี่ค่ะ ไขมันดีที่เราจะทานตอนเช้าก็คืออะโวคาโด ช่วงนี้หน้าอะโวคาโดนะ ถ้าเพื่อนๆอยากทานนะ ทานได้เลยอะโวคาโดมีประโยชน์สูงสูงมากๆเลยนะคะอะโวคาโด1ประมาณครึ่งลูก อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปค่ะ ต่อไปก็คือ ชงกาแฟค่ะ มีกาแฟดำอีก1แก้วนะคะ มื้อเช้า อาจจะมีมะเขือเทศ หรือใครอยากทำมะเขือเทศก็จัดพร้อมไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยอะโวคาโด ขนมปังฟักทองลูกเกด2แผ่น ไข่คน2ฟอง กาแฟดำ1แก้ว มื้อเช้าอันมีประโยชน์ของเราเสร็จเรียบร้อย